โยมนงนุช <laughs> เวลาฝาดเห็นใจไปอื่นไหม
เห็นค่ะมันคิดไปนู่นไปนี่ตลอดนะ
เหรอ ไปไหนอะส่วนมาก
เออ
ไม่ได้อยู่ที่กำลังฝาดเหรอ
ไม่ค่อยได้อยู่อะค่ะ
อ๋อให้รู้
มันมาแล้วมันก็แป๊บเดียวมันก็ไปคิดคิด
เออ นั่นก็เป็นอย่างนี้แหละปกติของเขา แล้วบัญญัติเนี่ยเขาไหลอยู่ตลอดเวลา
ใช่
เขาไม่เคยหยุดนิ่ง นะ แล้วตอนที่มารู้นี่แบบรู้แบบไม่ตั้งใจใช่ไหม
ใช่ค่ะรู้แบบ
มารู้เอง
รู้เองค่ะ
เออรู้เบาๆ
ใช่
ตอนไป เบาๆตอนกลับมาก็เบาๆใช่ไหม
ใช่ค่ะโยมไม่ได้ทำอะไรกับมันเลย
เออ เอออย่างนี้ก็ใช้ได้แล้วเนี่ยนะ แล้วตอนจะมานี่จิตคิดจะมาเคยเห็นหรือยัง
มาเนี่ยเหรอคะ
เออจะมาฝาดจะทำอะไรพวกเนี้ย
เห็นค่ะแล้วมันก็รีบร้อนด้วยค่ะ
เออเออตัวนั้นฮะตัวที่รีบร้อนใจมันรีบร้อนร้อนหล่น
ใช่
อ่านั่นแหละธรรมชาติเขาเป็นอย่างนี้แหละ แต่คนที่ไม่เคยปฏิบัติจะไม่เห็นแบบนี้ละ เห็นแต่ใจมันมุ่งไปจะมาจะไปที่ไหนยังไง มันก็เลยไม่รู้ที่กำลังไปที่กำลังทำ เห็นไหมฮะ แต่พอ มีสติอะเขาก็จะระลึกได้ว่าออกเขาไปเรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องนั้น ใจที่ดิ้นรนรีบร้อนนะ ทำไมต้องรีบร้อนด้วยล่ะในเมื่อไม่ได้รีบไปไหนอ่ะ
ก็กลัวว่าเดี๋ยวแดดโอ้ยเดี๋ยวมันจะร้อนอะไรเงี้ย
อ่านี่เราเราคิดไปกลัวไปแล้วมันทำให้รีบ
ใช่
นะ แต่อย่างของอาตมานี่ถ้าหากว่าไปบิณฑบาตเนี่ยมันต้องรีบบางที เนี่ยอย่างเมื่อเช้าเนี่ยต้องรีบไป แต่จริงๆแล้วก็ไม่ต้องรีบหรอกก็รู้เท่านั้นเองนะ แต่ของโยมนี่ไม่ต้องรีบไปไหนนี่นะ แล้วก็สถานที่ตรงนี้ก็ก็ไม่ได้รีบไปไหน ไม่ได้บังคับด้วย อันนี้แบบฟรีสไตล์ไร้รูปแบบทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะ ก็
โยมคิดไปเองมั้งคะว่าโยมเหมือนเหมือนเหมือนมาทำให้ที่นี่สกปรก
เออเหมือนคนวัด
ใช่ไม่ใช่โยม
<laughs> คนวัด
โยมไปให้เขามาทำใช่ไหมคะเสร็จแล้ว
อ่า
ผลก็คือมันสกปรกไปหมดเลย
เออเออ
ว่า โยมต้องรับ
ไม่เป็นไร ก็ทำไปให้รู้แบบนี้แหละ ไม่ได้ไม่ได้ห้ามไม่ให้รู้ว่ามันเป็นอย่างนี้ของมัน นะ แต่จริงๆแล้วไม่ต้องรับผิดชอบอะไรหรอกก็ทำแบบคนวัดล่ะทำหน้าที่แบบคนวัด
ค่ะ
นะอยู่วัดทำตามโอกาสตามกำลังนะฮะ แล้วแต่สะดวกนะ
ค่ะ
แต่ถ้ามันไม่สะดวกก็ไม่ต้องทำก็ได้นะ
ยังสะดวกอยู่ค่ะตอนนี้ยังสะดวกอยู่ค่ะยังมีแรงเยอะอยู่
เออ เออ เอา เอาตัวนี้แหละ โยมนงนุชจาก อุโบสถแล้วมาตรงนี้เห็นใจมาไหม
เห็นค่ะ
เออ
คือโยมไม่
เออ
โยมตั้งใจแค่จะมาเก็บแต่พอเห็นใบไม้อ้าว
มันมีหลายหลายอัน ไม่ฝาดอ่ะ
ค่ะ
ลองดู สามสี่อัน
ค่ะ
อันนี้อันนี้ไม่ได้ฝาดแล้วใช่ไหม
เอออันนี้ยัง
ยังใช้ไม่ฝาดอ่อนใช่ไหม
ค่ะเจอแล้วค่ะ
อืม ลองดู นะฮะ มีคนวัดก็ช่วยทำความสะอาด
จะออกกำลังไม่งั้น
เออ
คือโยมเคยเคยว่ายน้ำทุกวันนะคะถ้ามาอยู่นี่เนี่ย
เออ
มันมันก็ต้อง ตั้งสติแค่นั้นนะคะ
เออมีสติในการทำอะไรทุกอย่างตอนนั้นนะแล้วแต่จะรู้ได้สติตัวเนี้ย
ค่ะ โยมเพิ่งเข้าใจว่าทำไมพระอาจารย์ถึงให้บอกว่าให้ฝึกสติในการทำอะไรทุกอย่างคือแต่ก่อนก็เข้าคิดว่าเข้าใจแต่ตอนนี้มันเหมือนกับมันเข้าถึงใจแล้ว
เออมันต้องเข้าถึงความรู้สึกที่เวลามีสติเป็นอย่างไร
ใช่
แล้วก็เวลาไม่มีสติเป็นอย่างไร เห็นไหมฮะพอมาเรียนรู้ตรงนี้ก็อ๋อมันต้องมาใส่ใจที่อารมณ์ปัจจุบันตรงนั้นแหละกำลังทำอะไร
อืม
เนี่ยแล้วต่อมาเรื่องความรู้สึกตัวมันก็จะมาเพราะว่าความรู้สึกตัวมาจากความเพียรสติสัมปชัญญะตรงนี้แหละ
ค่ะ
แต่ทีแรกๆก็มีแต่ความเพียรกับสติก่อน ในการทำอะไรทุกอย่างตรงนี้ เรียกว่าฝึกสติในการทำอะไรทุกอย่างแล้วต่อมาความรู้สึกตัวเขาก็จะมา นะแล้วก็ก็จะมาแบบไม่ตั้งใจด้วยมาแบบแต่แต่พิ้วๆหมิ่นหมิ่นหลุดง่ายนะ แบบแบบฟรีสไตล์อ่ะ เพียงแต่นำเสนอเฉยๆอ่ะแต่ว่าไม่ได้มีการตั้งใจว่าเราจะต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ต้องสำรวมต้องทำความรู้สึกตัวต้องอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้นะ แต่บอกให้รู้ว่าความรู้สึกตัวเนี่ยมันมีสามอย่างนี้แหละแล้วมันมีพร้อมไหม แล้วรู้ได้ไหมรูปอะไรนามอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย
ยังไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรอีก ดีกว่าไม่รู้แล้วคิดว่ารู้นี่เนี่ยลำบาก
ใช่ค่ะแต่ก่อนโยมคิดว่ารู้แต่ว่า
<laughs> นั่นแหละคิดว่ารู้ แต่รู้ไอ้ไอ้ที่คิดคิดนึกคิดนึกตัวนั้นความรู้สึกตัวนั้นยังมีไหม
เปล่าเลยไม่ใช่เลย
มีมาไหมเอา
ไม่แล้วค่ะไม่
อ๋อเหรอ อ่านได้รู้เนี่ยคือมีคำพูดอยู่ในใจความรู้สึกตัว กับความรู้สึกตัวที่ไม่มีคำพูดอยู่ในใจมันต้องเห็นสองอย่างนี้ อย่างตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่เนี่ยนะเราก็จะมารู้สึกตัวในรูปที่ยืนเลย เนี่ยเลยที่เราไม่ต้อง ไปทำอะไรไม่ต้องไปนึกไปบอกเขา
ค่ะ
แต่ว่า สื่อความหมายตรงเนี้ยเขาบอกให้รู้เรื่องอะไร เขาไม่ได้บอกให้ไปนึกนะ ถ้าหากว่าไปนึกเรื่องความรู้สึกตัวนึกมากี่เดือนกี่ปีแล้วไม่ไปไหนหรอก ประเภทพายเรือไม่แก้เชือก ขับรถแล้วก็ไม่ไม่ปล่อยเบรกมืออย่างเงี้ย นะ แต่ตอนนี้ต้องแก้เชือกแล้วก็พาย นะ
ค่ะ
ความรู้สึกตัวนะมันไม่มีอะไรไม่ได้มีคำพูดอะไรหรอกนะ เหมือนกับสติอ่ะเขาก็ไม่มีคำพูดอะไรเป็นความรู้สึกที่รู้ เนี่ยอย่างตอนนี้ยืนอยู่เนี่ยก็มารู้สึกตัวในรูปที่ยืนเนี่ย เพียงแค่มาใส่ใจความรู้สึกแล้วก็รู้เท่านั้นแหละนะ ต่างกับที่ยืนอยู่แล้วไม่รู้
ค่ะ
นะ เนี่ยก็มาแค่นี้เองแล้วเดี๋ยวก็มาใส่ใจใหม่มาใส่ใจความรู้สึกตัวแล้วก็มารู้รู้ที่ยืนแล้วเสียงนกร้องได้ยินไหมอ้าวเขาก็ไปใช่ไหมฮะ เนี่ยเขาก็ไปไปมาๆอยู่อย่างนี้แหละก็อย่างเงี้ยเรียกว่าฝึกฝนอบรมเจริญสติสัมปชัญญะตรงนี้แหละ ถ้าไม่ฝึกฝนไม่อบรมไม่เจริญตัวนี้ก็ก็ไม่ไปไหนหรอก ตอนนี้เราเป็นการฝึกฝนเขา หรือว่าเป็นการเรียนรู้กับเขาที่เขาไม่มีเป็นอย่างไร ที่อาตมาถามว่าตื่นนอนมีอะไรเป็นอารมณ์อย่างเงี้ยเนี่ยต้องเรียนรู้ตั้งแต่ตื่นนอนนะฮะ แล้วเวลาไปแก้ทุกข์อ่ะรู้ไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะ มันมีใจเหมือนกับใจที่จะมาทำความสะอาดมานู่นนี่นั่นอะไรนี่นะใจแบบนั้นแหละ
ใช่ใช่ใช่
นะแต่เวลาที่ไป
โอ้โหฟุ้งไปสองสามเรื่องค่ะ
เออมันรู้ได้หลายเรื่องนั่นแหละ แล้วแต่จะรู้ได้ แล้วรู้แล้วก็เนี่ยอย่างเสียงมาก็รู้ ได้ยินแล้วก็ไปแล้วความรู้สึกตัวมารู้รูปที่ยืนก็รู้หรือกำลังทำอะไรก็มารู้เนี่ยเขาก็จะรู้ได้รอบทิศทาง นะ รู้แบบไม่ได้ตั้งใจว่าจะรู้
ค่ะ
นะไม่ไม่มีจิตที่ชักชวนว่าเราต้องรู้นะต้องปฏิบัตินะ มีไหมเราต้องปฏิบัตินะเราต้องรู้นะเนี่ยให้รู้ตอนนั้นเองถ้ามี จริงๆแล้วไม่ต้องมีหรอกนะ แต่ถ้ามีก็ให้รู้อ่ะเหมือนกับการที่เรานึกอ่ะ มีคำพูดอยู่ในใจตรงนั้นอ่ะความรู้สึกตัวตรงนั้นอ่ะนามเห็นนามได้ยินอย่างเงี้ย มีไหมยังมีไหมนามเห็นนามได้ยิน
ตอนนี้ตอนนี้ โอ้โห นานๆถึงจะโผล่
อ่าก็ให้รู้ว่าถ้ามีเพราะเราเคยเคยบอกเขาเคยนึกเอาไว้มันก็ต้องมีแหละ แต่ต่อมาแค่ได้ยินนะพอแล้วไม่ต้องไปบอกเขาหรอกนะให้ให้เสียงให้อารมณ์เขาบอกเรา แล้วความรู้สึกก็ไปเจอกับเสียงเจอกับอารมณ์เท่านั้นแหละเพราะเขาภาวะเขาเป็นใบ้ นะฮะ สภาวะเขาเป็นปรมัตถ์นะฮะ ยิ่งโยมนงนุชเคยเรียนอภิธรรมไปแล้วมันน่าจะเข้าใจง่ายนะบัญญัติกับปรมัตถ์อ่ะนะฮะนึกกับรู้สึกอย่างเงี้ยมันไม่ยากหรอก นะถ้าเข้าใจแล้วง่ายนิดเดียวมันมีอยู่แล้วด้วย อารมณ์ต่างๆมันก็มีอยู่แล้วให้ธรรมชาติเขา แสดงเสนอบ้างเราไม่ต้องไปสอนเขาหรอกให้ธรรมชาติเขาสอนเราบ้าง รู้ก็ได้ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรอีก อย่างนี้ มันก็น่าจะ ไม่ยากใช่ไหม ไม่ยากหรอกถ้าเข้าใจ
ไม่เข้าใจ
แต่ถ้าไม่เข้าใจก็ยากเห็นไหมเพราะมันคอยไปสร้างรูปแบบเอาไว้ แต่การปฏิบัติแบบเนี้ยมันเป็นธรรมชาติเพราะธรรมชาติมันไร้รูปแบบ เห็นไหมฮะเพราะอาตมาเคยทำแบบรูปแบบมานานแล้วตั้งเจ็ดแปดปีแล้ว ตอนนั้นก็เลิกรูปแบบตรงนั้นแล้วก็มาเรียนรู้กับธรรมชาติที่ไร้รูปแบบ นะแล้วมันจะไม่มีผลข้างเคียงนะรู้ก็ได้ไม่รู้ก็ไม่เป็นไร เนี่ยมันแบบสบายสบายนะ แล้วจิตคิดจะทำอะไรต่อ เรียนรู้กับเขาต่อไป <laughs> นะเพราะเราทำอยู่แล้ว แล้วแต่จะรู้ได้นะ ไม่ใช่ทำแบบเสร็จแล้วก็ยังไม่รู้อย่างเงี้ย ก็ต้องมาเรียนรู้ทุกขบวนท่าไง นะอยู่ในท่าไหนอยู่ใน ทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็มาเรียนรู้อย่างเงี้ย เห็นไหมฮะ ถ้าเข้าใจแล้วก็ไม่ยากหรอกอยากง่ายนิดเดียว
อ่าคิดว่ามัน
เห็นไหมฮะ
ไม่ยากแล้วมันเป็นธรรมชาติของธรรมชาติมันเป็นธรรมชาติ
เอ่อก็ให้เรียนรู้กับธรรมชาติให้ธรรมชาติสอนเรา
อ่า
แล้วก็เรียนรู้กับธรรมชาติเขานะฮะ มันก็ไม่ยากหรอกนะง่ายนิดเดียวนะฮะ เอาเรียนรู้ต่อไป รู้ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ <laughs> เราไม่รู้มาตั้งนานแล้วยังไม่เดือดร้อนจะไม่รู้อีกสักหน่อยจะเป็นไรไป